ในวันนี้มิลลินั้นเรียนจบ
ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่อยู่กันมาตั้งแต่มัธยมจนตอนนี้มาจบปีสี่แล้ว ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนมา
และนี่คือพ่อแอมฮะ
เขามาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยต้องบอกว่าโคตรภูมิใจเลย อยากให้ปรบมือให้กับลูกนิดนึงครับผม ขอบคุณมากนะฮะภูมิใจมากครับ ภูมิใจมาก
Congratulation นะฮะ
หนูไม่อยากฉลองแค่คนเดียว เพราะว่าทุกคนสำคัญสำหรับหนูเหมือนกัน หนูก็เลยอยากให้ทุกคนได้มาฉลองด้วยกัน
Let's party!
This is New Era ของมิลลีขอบคุณมาก ๆ ค่ะ